สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ น้องๆพอจะรู้ไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันในระบบนิเวศนั้นแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อากาศแจ่มใส ครูจะพานักเรียนออกไปเรียนนอกห้องเรียนกันนะคะ
ดีจังเลยครับคุณครู แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกไปเรียนนอกห้องเรียนเพื่อศึกษาระบบนิเวศยังไงล่ะจ๊ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมกันก็ตามครูมาได้เลยจ้า คุณครูคะ แล้วระบบนิเวศคืออะไรล่ะคะ พิมพ์จำไม่ได้แล้วค่ะ มีใครจำได้ไหมคะ
ผมครับ ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เช่นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าไม้ ก็จะมีความสัมพันธ์กับป่าไม้ แล้วเราก็เรียกความสัมพันธ์อย่างนี้ว่าระบบนิเวศป่าไม้นั่นเองจ้ะ
แล้วความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่มันสัมพันธ์กันยังไงเหรอครับ
ถ้านักเรียนอยากรู้ ก็ลองมองดูผีเสื้อที่กำลังตอมดอกไม้นั่นอยู่สิจ๊ะ ความสัมพันธ์ระหว่างผีเสื้อกับดอกไม้ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ก็คือความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ซึ่งต่างได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย แม้แยกกันอยู่ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ นักเรียนลองบอกครูสิจ๊ะ ว่าผีเสื้อกำลังทำอะไรอยู่
ผีเสื้อกำลังดูดน้ำหวานจากดอกไม้ครับคุณครู
ถูกต้องแล้วจ้ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมจ๊ะ ว่านอกจากผีเสื้อจะได้ประโยชน์จากดอกไม้แล้ว ดอกไม้เองก็ได้ประโยชน์จากผีเสื้อด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ
แล้วดอกไม้ได้ประโยชน์อะไรจากผีเสื้อหรอครับคุณครู
นักเรียนลองมองดูสิจ๊ะ ผีเสื้อคอยบินไปกินน้ำหวานที่ดอกไม้ดอกนั้น ดอกนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อผีเสื้อบินไปที่ดอกไม้ดอกไหน ก็จะนำเกสรเพศผู้ติดไปผสมกับเกสรเพศเมียของดอกไม้อีกดอกยังไงล่ะจ๊ะ
ผมชักอยากจะรู้แล้วสิครับว่ามีสิ่งมีชีวิตคู่ไหนอีกบ้างไหมที่มีความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนผีเสื้อกับดอกไม้
มีสิจ๊ะ อย่างเช่นควายกับนกเอี้ยงไง นกเอี้ยงจะได้ประโยชน์จากการกินแมลงที่อยู่บนหลังควาย ส่วนควายก็ได้ประโยชน์ คือผิวหนังจะสะอาด ปราศจากแมลงมาไต่ตอมด้วยไงจ๊ะ ต่อมาเป็นคู่ของปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล สำหรับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้ ดอกไม้ทะเลซึ่งเกาะอยู่บนปูเสฉวนจะช่วยป้องกันศัตรูโดยการพรางตัวให้ปูเสฉวน และเวลาที่ปูเสฉวนเคลื่อนที่ก็จะพาดอกไม้ทะเลเกาะไปด้วย ซึ่งถือเป็นการหาแหล่งอาหารใหม่ให้ดอกไม้ทะเลด้วยนะคะนักเรียน
แล้วในระบบนิเวศแต่ละแห่งจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันแค่แบบเดียวหรอครับ
ไม่ใช่หรอกจ้ายังมีอีกหลายรูปแบบเลยนะ มีแบบไหนบ้างล่ะคะคุณครู พวกเราอยากรู้แล้วค่ะ งั้นครูจะอธิบายให้ฟังแต่ละแบบเลยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์แบบที่สองคือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อแยกจากกันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เช่น รากับสาหร่ายสีเขียว การที่ราอยู่ร่วมกับสาหร่ายทำให้สาหร่ายได้รับความชื้นและแร่ธาตุจากรา ส่วนราก็ได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่ายจากเด็กๆ และความสัมพันธ์แบบที่สามคือความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูลกัน เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์ เช่น ฉลามกับเหาฉลาม เหาฉลามจะเกาะตามลำตัวฉลามเพื่อคอยกินเศษอาหารจากที่ฉลามกินเหลือไว้ ส่วนฉลามจะไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไร รวมไปถึงนก ต่อ แตน ผึ้งที่ทำรังบนต้นไม้ สัตว์เหล่านี้จะได้ที่อยู่อาศัย หลบภัยจากศัตรู ส่วนต้นไม้นั้นไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไรค่ะ ความสัมพันธ์แบบต่อมาก็คือความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อ เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่า หรือผู้ได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อ หรือเป็นผู้เสียประโยชน์ คือเป็นอาหารนั่นเอง กบกับแมลง กบเป็นผู้ล่า และแมลงเป็นผู้ถูกล่า คือเป็นอาหารของกบ เหยี่ยวกับหนู เหยี่ยวเป็นผู้ล่า และหนูเป็นผู้ถูกล่า และความสัมพันธ์แบบที่ห้าคือความสัมพันธ์แบบปรสิต เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยที่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้ที่ไปอาศัยจะถูกเรียกว่าปรสิต ซึ่งจะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ และผู้ที่ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น กาฝากบนต้นไม้ใหญ่ เด็กๆรู้ไหมว่ากาฝากจะหยั่งรากลึกลงไปในลำต้นของต้นไม้ที่อาศัย เพื่อแย่งน้ำและแร่ธาตุต่างๆ แต่สร้างอาหารได้เองจากการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนต้นไม้ก็จะถูกเบียดเบียนจนตายในที่สุด ทำให้ต้นไม้ที่ถูกกาฝากอาศัย เป็นฝ่ายเสียประโยชน์ เห็บ เหา ไร หรือหมัดบนตัวสัตว์ก็ถือเป็นปรสิต โดยปรสิตเหล่านี้จะได้ประโยชน์จากการดูดเลือดจากร่างกายของสัตว์เป็นอาหาร และแน่นอนว่า สัตว์ก็ต้องเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ จากความสัมพันธ์ในระบบนิเวศแต่ละแบบที่ครูได้อธิบายให้ฟังนั้น เราสามารถนำมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สัญลักษณ์เครื่องหมายบวก หมายถึงเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ สัญลักษณ์เครื่องหมายลบ หมายถึงเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ สัญลักษณ์เลขศูนย์หมายถึงเป็นฝ่ายที่ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าความสัมพันธ์แต่ละแบบที่ครูอธิบายไปนั้น เป็นส่วนที่ช่วยให้ธรรมชาติ และระบบนิเวศเกิดความสมดุลนะคะ แล้วความสมดุลของระบบนิเวศเป็นอย่างไรล่ะคะคุณครู ความสมดุลของระบบนิเวศ หมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้ผลิตและผู้บริโภคในแต่ละลำดับ ต่างได้สัดส่วนที่พอดีกัน เพราะการทำลายผู้บริโภคอาจจะทำให้ระบบนิเวศเสียความสมดุล
ทำไมเหรอครับคุณครู
ก็เพราะว่าในระบบนิเวศประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ซึ่งมีการกินกันเป็นทอดๆ ดังนั้นการทำลายสิ่งมีชีวิตบางชนิดมากขึ้น ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเพิ่มขึ้น และบางชนิดมีจำนวนลดลงอย่างไม่ได้สัดส่วนพอดีกันค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
โดยทั่วไปแล้วระบบนิเวศส่วนใหญ่ไม่อยู่ในสภาวะสมดุลตลอดไป แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเกิดจากธรรมชาติหรือการกระทำของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะรักษาสมดุลของระบบนิเวศที่ดี มนุษย์จึงควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่ได้ออกไปเรียนนอกห้องเรียนกับเพื่อนๆแล้ว สนุกไหมครับ ตอนนี้ได้เวลากิจกรรมแล้วครับ น้องๆสามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อเล่นกิจกรรมได้เลยครับ เรามากิจกรรมพักสมองกันนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าจิ๊กซอว์มหาสนุกครับ ให้น้องๆต่อจิ๊กซอว์ปริศนาของเราให้ถูกต้อง และเมื่อต่อเป็นภาพเสร็จแล้วก็ตอบคำถามว่าในภาพคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแบบใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปสนุกกันเลยครับ ถูกต้องครับ ลองดูอีกทีนะครับ ผิดครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ช่วงนี้ชี้แนะ
ไลเคนคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เกาะอาศัยอยู่บนผิวหน้าของสิ่งต่างๆ โดยพบตามธรรมชาติ เช่น เปลือกไม้ ใบไม้ ดิน หิน แมลง เป็นต้น ไลเคนมีกำเนิดที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่น คือ เกิดจากการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพา ประกอบด้วยสาหร่ายและราบางชนิด
เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้ได้เวลามาสรุปความรู้ที่น้องๆได้เรียนมาวันนี้กันนะครับ จำได้กันบ้างไหมครับว่าเรียนเรื่องอะไรไปบ้างในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ระบบนิเวศหมายถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นๆ ซึ่งความสัมพันธ์ในระบบนิเวศมีหลายรูปแบบดังนี้ รูปแบบความสัมพันธ์ในระบบนิเวศได้แก่ ความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ความสัมพันธ์แบบอิงอาศัย ความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อ และความสัมพันธ์แบบปรสิตครับ รากับสาหร่ายเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแบบพึ่งพาอาศัยกัน โดยการที่ราอยู่ร่วมกับสาหร่ายทำให้สาหร่ายได้รับความชื้นและแร่ธาตุจากรา ส่วนราก็ได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่าย ซึ่งเมื่อแยกจากกัน สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนี้จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ ฉลามและเหาฉลามเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบอิงอาศัย เพราะว่าเหาฉลามนั้นจะได้ประโยชน์จากการกินเศษอาหารที่ฉลามกินเหลือไว้ แต่ฉลามก็ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไรครับ ความสัมพันธ์แบบล่าเหยื่อเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าหรือเป็นผู้ได้ประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เสียประโยชน์คือเป็นอาหารนั่นเองครับ เราสามารถเขียนสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์แบบฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์และอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ได้เป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบ เพราะเครื่องหมายบวกจะใช้แทนฝ่ายที่ได้ประโยชน์ และเครื่องหมายลบจะใช้แทนฝ่ายที่เสียประโยชน์ครับ ความสัมพันธ์แบบปรสิตเป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยที่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ไปอาศัยจะถูกเรียกว่าปรสิตเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์และผู้ที่ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์ เช่น กาฝากบนต้นไม้ใหญ่ และเห็บบนตัวสุนัข เป็นต้นครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่น้องๆได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้ เรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ พอจะสรุปได้ว่า ความสัมพันธ์เหล่านี้แบ่งออกได้เป็นกี่แบบครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้กันวันนี้มีอยู่ด้วยกัน ห้า แบบใช่ไหมครับ หนึ่ง แบบพึ่งพากัน สอง แบบได้ประโยชน์ร่วมกัน สาม แบบอิงอาศัย สี่ แบบล่าเหยื่อ และ ห้า แบบปรสิตใช่ไหมครับ ครับ จากที่เรียนรู้กันแล้วเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องๆนักเรียนช่วยกันสรุป ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ลงในสมุดในรูปแบบของ Mind Mapping นะครับ แล้วก็ส่งมาให้พี่หมาน้อยดูด้วยนะ ครับ ตกแต่งให้สวยงามทำผลงานชิ้นเลิศของเราอย่างสนุกสนานนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับใบงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสรุปเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ว่ามีกี่แบบนะคะ อะไรบ้าง พร้อมยกตัวอย่าง ให้นักเรียนสรุปเป็น Mind Mapping นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้หนูวาดภาพตกแต่งอย่างสวยงาม ทำชิ้นงานชิ้นเลิศมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอให้สนุกกับการทำกิจกรรม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ